กฎแรงดึงดูดทำไมถึงไม่ work กับคนบางคนนะคะ ถ้าใครเนี่ยรู้จักกฎแรงดึงดูดใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าถ้าเรานึกถึงสิ่งไหนมากๆ หรือว่าถ้าเราเชื่อมั่นในอะไรมากๆ เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาถูกป่ะ แต่ทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ยเชื่อแค่อย่างเดียว แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ขาดทำให้ทำไมทำให้กฎแรงดึงดูดมันไม่ work โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎแรงดึงดูดมันจะ work นะ มันจะต้องมีอีกอย่างหนึ่ง และสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหม สิ่งนั้นคือการลงมือทำแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าสมมติติน่าบอกว่าเฮ้ยเชื่อว่าเราว่า การที่เราทำออนไลน์เนี่ยเราสามารถสร้างเงิน 10 ล้าน สร้างเงิน100 ล้านได้ สมมุติเราเชื่อแล้วเราเชื่ออย่างหมดใจเลยอ๋อโอเคค่ะครูติน่า10 ล้าน100 ล้านเนี่ยทำออนไลน์เนี่ยทำได้เชื่อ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 แต่ทำอะไรดีล่ะคะนี่คนที่มีคำถามประเภทนี้คนที่มีคำถามแบบนี้นะติน่ารู้เลยว่าเขาเชื่อ แต่ว่ามันจะไม่มีวันเป็นจริงได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ลงมือทำโอเคไหมแล้วบางคนก็จะงงว่าโอเคก็เชื่อไง ก็แต่ว่ามันไม่รู้ไงว่าจะลงมือทำยังไงมันไม่รู้ใช่ไหมติน่าจะบอกเลยว่าลงมือทำนะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องถูกโอเคว่าการลงมือทำไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการลงมือทำที่ perfect หมายความว่าอะไรหมายความว่าลองลงมือทำไปก่อน แต่ว่าความเชื่อของเราอะพอเราเชื่อแล้วใช่ไหมพอเรามองเห็นภาพแล้วว่ามันจะเป็นยังไงอะผลลัพธ์อะมันจะปรากฏจากการที่เราลงมือทำไปก่อน อย่างติน่านะคะ ตอนที่ติน่าเริ่มทำออนไลน์ครั้งแรกติน่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดีติน่าไม่รู้เลยไม่มีแบบ no idea เลยอะคือแบบจะทำอะไรดีวะติน่าเริ่มจากการรีวิวโทรศัพท์ที่ตัวเองมี ตอนนั้นมีโทรศัพท์ iPhone อะถ่ายคลิปรีวิวแล้วกัน คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบว่าเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือทำไปก่อนมั่วๆแล้วสักพักหนึ่งก็ไปถ่ายคลิปกับแฟนมั่งถ่ายคลิปกับเพื่อนมั่งถ่ายคลิปตลกตลกคลิปพิเรนคลิปกระโดดลงหิมะเคยทำนะคลิปกระโดดลงหิมะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่รู้ไงว่าจะทำยังไงแต่ลงมือทำไปก่อน แล้วพอเราค่อยๆ ลงมือทำเราจะเจอหนทางพอเนี่ยลงมือทำไปปุ๊บอ่ะเริ่มมีคนมาดู เขาเริ่มถามติน่าว่าติน่าพูดภาษาอังกฤษได้ยังไง เขาเริ่มถามติน่าว่าติน่าเจอแฟนฝรั่งติน่าคบแฟนฝรั่งมีปัญหานู่นนั่นนี่ไหมมาปรึกษาเรื่องความรัก หรือพอติน่าทำไปเรื่อยๆมีคนมาถาม คุณติน่าทำออนไลน์เนี่ยทำยังไงให้มีคนมาดูเยอะๆทำยังไงสามารถสร้างรายได้ได้ทำยังไงเห็นคุณติน่าอยู่แต่บ้านคุณติน่าอยู่แต่บ้านเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้จากที่บ้านได้7หลัก8หลักจริงๆไหมสอนหน่อย เห็นปะแต่ติน่าจะไม่มีวันได้ผลลัพธ์เหล่านี้เลย ถ้าติน่าไม่ลองลงมือทำเพราะฉะนั้นนะถ้าใครเชื่อแล้วนะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เว้ยเชื่อว่าทำออนไลน์มันมีหนทางเชื่อว่าเรามีความรู้ความสามารถ มันสามารถที่จะเอามาเฉิดฉายบนโลกออนไลน์ได้อะเหลืออะไรเหลืออะไรเหลือการลงมือทำแล้วสมมติมันยังไม่เคลียร์นะติน่าจะมาบอกวิธีการลงมือทำแบบละเอียดละเอียดเลยนะ มันมีdetail มีเนื้อหาเยอะนะคะ ในคอร์ส Business Diva สอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์ ลูกศิษย์ติน่าหลายคนนะติน่าเปิดมาแล้ว 3 รุ่นนะทำคลิปแรกเสร็จปุ๊บเอาไปลงมือทำได้ผลลัพธ์ได้ค่าคอร์สกลับไปเลย นะเพราะฉะนั้นนะใครอยากที่จะรู้วิธีการทำแบบละเอียดนะคะมาเรียนกับติน่าหรือว่าถ้าสมมติว่าใครยังไม่เชื่อยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยจะยังไงดีว่ายังรู้สึกไม่เชื่อมั่นในตัวเองยังติดๆหรืออะไรเงี้ยไปดูไลฟ์ของติน่านะคะในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองพิมพ์มาด้านล่างว่าอยากดูไลฟ์ค่ะอยากดูไลฟ์ค่ะเดี๋ยวไปสร้างความเชื่อก่อนไปทำให้ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองก่อนโอเคป่ะหรือถ้าใครพร้อมแล้วเชื่อแล้วอยากที่จะลงมือทำนะคอร์ส Business Diva แบบ VIP นะรับแค่10คนเท่านั้นซึ่งตอนนี้นะเหลือเพียงแค่6คน6ที่นั่งเท่านั้นถ้าสมมติว่าใครอยากจะลงมือทำกับติน่าให้ติน่าช่วยนะคอร์ส Business Diva โอเคไหมหรือถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะลดลงมาหน่อยไม่ใช่แบบ VIP แบบ VIP นี่คือติน่าดูอย่างใกล้ชิดเลยนะติน่าคอยดูคอยตามคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ make sure นะคะหรือทำให้แน่ใจว่าจะสำเร็จได้ก็คือลงเรียนแบบ VIP หรือว่าถ้าใครอยากที่จะเรียนแบบ Ultimate Diva นะคะก็คือดูสอนสดเฉยๆเพราะว่าติน่าสอนสดนะสอนผ่านไลฟ์สดมีคำถามอะไรสามารถปรึกษาได้เลยสามารถได้รับ feedback จากติน่าได้เลยลงมือทำมาแล้วเดี๋ยวติน่าให้ feedback เดี๋ยวติน่าคอมเมนต์ให้นะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครสนใจนะทักมานะคะที่เพจ Tina Taylor นะคะหรือว่าจะทักไปใน LINE ก็ได้นะคะ @tinavocab โอเคไหม Line @tinavocab นะแล้วก็เหมือนเดิมถ้าใครยังแบบยังติดๆอยู่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้เม้นมาข้างล่างว่าขอดูไลฟ์นั้นอยากดูไลฟ์นั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ลงเรียน Business Diva นะมาเรามาลงมือทำกันแล้วเดี๋ยวเรามาโชว์ผลลัพธ์เรามาสำเร็จไปด้วยกันสวัสดีค่ะ